ไม่ใช่ที่มันปาดหน้าแหละแก๊งเงินกู้มันนั่งอยู่ในรถ
หอพักคุณนายเหรอ
อืม หน้าหอพักคุณนาย แล้วหนูไปเจอแล้วหนูก็กลับมัน หนูตามมันไป
มาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดนี่เปิดต่อไปแล้วเปิดต่อไปแล้วนี่ยอมจับตูไหม
อ๋อเช็ด
ครับได้ฟาวล์ครับ ได้ฟาวล์ครับ
เป็นกระบะ
ครับกระบะแล้วก็นี่ตรงนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่กำลังจับอีกเจ้าครับ
อ๋อก็ต้องจ่ายเป็นเจ้าด้วย
ครับผม
slope ไปเลยฮะ slope ไป slope slope ไปเรื่อยๆอ่าอันนี้กระบะกระบะ
กระบะ
กระบะเขาใช่ไหมฮะ
ครับผม
คันนี้ชอบปาดหน้าใช่ไหม
ครับผม
เอาแล้วอีกรูปฮะ อันนี้ใครหมวกกันน็อกใครอ่ะ
นี่แหละครับที่ว่าอ้างตัวว่าเป็นตำรวจครับ
อ้างเป็นตำรวจนะ
ครับผม
วันนี้แม่วันนี้แม่นิดเดียวครับนะคุณ
ที่มานานยังครับเนี่ย
ผม ไม่ไม่ไม่ได้ทำมานานผมเพิ่งเริ่มทำครับ ตอนนี้ผมไม่ทำแล้วเลิกเลยพี่
กลัวมันนะ
กลัวเลยครับ
ไม่คุ้มเลยนะ
ครับ เอาตังค์มาปล่อยแค่
เข็ดดีอ่ะหาค้าขายอ่ะนะ
ครับค้าขายกำกันลากดีกว่าครับ
ขายแล้วตอนนี้ขายอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนนี้ก็ขายเพื่อขายน้ำขายกาแฟขายอะไรมานี่พี่
เลิกเลยนะไม่เอาแล้วนะ
ครับ เพราะว่าผมก็กลัวไง
ไม่รู้ตำรวจจริงตำรวจเจ๊นะ
ครับไม่ไม่รู้ตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมผมก็กลัว
ครับเห็นเขาบอกว่ามาก่อเหตุในเขตอำเภอเมืองนี่เมื่อกี่รายครับ
ก็ประมาณแปดเก้ารายครับที่โดนไปครับ
อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่โดนไหมมาแจ้งความไหมครับ
ครับก็ก็อยากให้มาแจ้งกันครับ
แจ้งให้รวมรวมพลังกันไปแจ้งความเลยเนาะ
ครับ
ที่สิบเอ็ดนี่โดนกี่คนแล้วครับ
ก็โดนประมาณหกเจ็ดคนครับที่สมัย
แล้วที่เมืองฮะ
ที่ที่ที่เมืองผมผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาโดนกันเท่าไหร่
อุ้มอุ้มลักษณะรีดใช่ไหมครับ
ครับ
เขาโดนอยู่ถนนถนนตรงไหนฮะถนนอะไรฮะ ถนน
ถนนกับคุมวิก
หน้าโตโยต้าป่ะ
ครับผมที่โตโยต้าตรงข้ามกับแฮปปี้เวิลด์ครับพี่
แฮปปี้เวิลด์เนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็อุ้มเราไปที่ที่ไหนปั๊มบางจาก
ที่ปั๊มบางจากครับ
ตรงข้ามกับแฮปปี้เวิลด์
ครับตรงข้ามแฮปปี้เวิลด์ครับ
แล้วนอกมารถอะไรครับตอนนั้นน่ะ
มามีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถไทเกอร์มีมีหลังคาครับวิ่งไปเบียงกรุงเทพ
มอเตอร์ไซค์ดีแล้วลักษณะเขามาปาดเราก่อนใช่ไหม
ครับไม่ไม่เอาเขารถกระบะปาดผมนะครับ
ปาดปุ๊บแล้วก็มามา
แล้วผมเขาก็ลงมาที่ให้ผม เปิดประตูลงไป
อืม
แล้วเขาก็ว่าถามว่าเราทำงานอะไรเนี่ย เขาเก็บตังค์เก็บอะไรหรือเปล่าผมบอกว่าผมไม่ได้เก็บ ผมมาดูอะไรผมบอกอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยให้เอาเครื่องรถไปที่ปั๊มครับ
ทำแล้วได้มีการเจรจากัน
ครับไปคุยว่าเออยังไงในวันนี้
ครับแล้วก็รู้ไหมว่าตำรวจยศอะไรฮะ
เขาเขาไม่ได้เอาบัตรออกมาให้ดูไม่ได้โชว์บัตร
แต่เขาบอกว่าชื่อเล่นชื่ออะไร
เขาบอก เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ผู้กองเนี่ย
ผู้กอง
เนี่ย
ผู้กองอะไรฮะ
เขาพิมพ์มาให้ดูครับ